นกจิบน้อยกระบินขวมต้นบักนาว ได้ยินพวกผู้สาวนี่เถียงกันกับน้องใหญ่จักว่าดาว่าห้องอีปอบปักผีพะนะจักว่าให้ว่าดีเฮ็ดนาบูจุโพอยู่ บัดว่าเว้ากับสู่บัดเทิงจ่าเทิงจ่า บัดพอบอกไปหน้าแล้วบอกว่ามันยากโอ้ยจักมันลำบากลุยน้ำลุยตุ่ม แดดออกมาฮ้อนจนว่าจิเป็นลมฮ้อนนี่หยังกระดอบข่อยบ่ไปดอกอีพอข่อยจะไปขายโตซั่น ในใจข่อยสิโสไปเป็นคลีหิน สิไปนอนให้เขาสีจัก2 เดือน3 เดือน คือสิได้เงินเฮ็ดเฮียนอยู่ดอกพอจัก 80,000 90,000 พันดีก็บ่ข่อยสิไปเฮ็ดแนวอื่นตัวบ่ข่อยสิไปบ่พอปีดอกว่าซั่น ลูกคิดว่ามันดีละไปหาใครใครเตะ เพราะว่ามันบ่ได้ตากแดดหน้าคำหน้าดำ ป่าช้าเอามือกำหำกำค่อยเขานั่นหยัดใส่ซื่อๆนะ เจ้าเขียวหลังไงปานไหนล่ะเฮียนนี่นะเอาหลังทอลงเลียนก็ได้ตัวอีพอ